บักนาว
อันนี้คือมะนาวอันนี้ก็มะนาวมะนาว
ส้มโอพันธุ์ทองดี ลูกโตโต หมด ปุ้ยปุ้ย โอ้ยก็โหลดลูกเจ็บบ่บ่เจ็บบ่เจ็บ โอ้ย
มียาอยู่ในนี้
อยู่พี่อยู่พี่ ปุ้ยอยู่พี่ ปุ้ยมาหาชมสวน ปุ้ยเนาะเฮาเนาะ เราจะมา
เบอร์มันยงยงแงงทำไม
ไปแล้วปุ้ยมันกินหยังปุ้ยมันพากันกินหยัง อันนี้เป็นต้นบักอีหยังล่ะ
หนู
บักอินทผลัมอุ้ยอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้โมปุ้ยอย่าไปใกล้เด้อ
ไม่สาร
บักอินทผลัม
อินทผลัม
อินทผลัมอันห้อยต่องแต่งนี่ก็เป็นน้ำดอกไม้
แม่น้อยลงไปขายมะม่วงเล็กสิคะ
นี่แล้วไม่น้อยสิถ่ายนี่กล้วยเอาละ
ถ่าย